คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
เขาให้เนี่ยเขาให้มีดเนี่ย
จริงเหรอจริงเหรอ
จริงๆใช่
เวอร์เนาะจะไปไหนก็มีแต่คนฟาร์มให้เนาะ
เขาบอกว่าเขาติดตามมาตั้งแต่วอตเขาให้รถเนี่ยอันเนี้ยรถที่รอนขับรถที่เขาให้นั่นน่ะ
จริงเหรอ
เขาชื่ออะไรวะเขาชื่อพี่ไดมอนด์กับพี่บีเลิฟ พี่ไดมอนด์บอกว่าจะเป็นคนที่ดูมาจากวอต
อ๋อเหรอ โอ้โหแล้วเขาจำเธอได้ไงน่ะ
นั่นดิ มานี่มา อ่ะรอนกับดีฟมานี่มา
มาเด้อ
ที่เหลือดีใจแทน
อ่ะต้องปิดไปนี่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
โอเค
ก็คือจะบอกว่าคือที่เนี่ยอย่างที่บอกอย่างที่ประชุมตอนนั้นจำได้ไหมรอน ที่บอกว่าจะมาแวะมา
ครับ
แต่ก็อยู่ตลอดอ่ะในข้างนอกก็อยู่ด้วยกันตลอด แค่แบบว่าตอน peak time หรือว่าอะไรเงี้ย airdrop จะมาช่วย ตอนเนี้ยยังไม่รู้ว่า airdrop แก๊งอ่ะมันยังไงบ้างกับลุงเนี่ย ดูเวลาแล้วดูกับลุงแล้วว่า airdrop มันกี่โมง airdrop แก๊งอ่ะกี่โมงบ้างอ่ะพอรู้ปะหรือมันไม่มี
แป๊บหนึ่ง
แป๊บนึงเดี๋ยวดูให้
มาไปไหนมีโทษเหลือดีใจแทน
แกงก็จะคือหลักด้วยแหละบอสไอ้ดอกแกงอ่ะมาพร้อมหลัก
มันมี AirDrop ตอนแบบ peak time นะมี5 โมงเย็น2 ทุ่ม4 ทุ่มแล้วก็ตี 1
5 โมงเย็น2 ทุ่ม4 ทุ่ม
อืม
อืมอืม
ไม่ใช่ airdrop รวมนะคือ airdrop หลักของแก๊งอ่ะใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคก็นั่นแหละ ก็ที่นี่ก็คือจะเป็นรอนเนี่ยรู้อยู่แล้วว่ารอน จะมาทำที่นี่ แล้วก็จะมีสลีปนะรอนที่คุมที่นี่ด้วย
ครับผม
เหมือนเดิมก็สลีปอาจจะดูเรื่องจัดการคนต่างๆรอนก็ทำหน้าที่เลยถ้าตัดสินใจหน้างานอะไรเงี้ย
ไปวะนะ ไปรูปู
ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคไหมเธอ
โอเค
เธอก็ดูเหมือนเดิมอ่ะเธอก็ดูเหมือนเดิมที่ดูอ่ะรอนให้ถ้าสมมติว่ามันอุบิเหตุจริงๆรอนก็ตัดสินใจหน้างานไปเลยอยากทำยังไงบอก
ได้ครับได้ผมก็ปรึกษากับพี่โนแหละถ้าซอไม่อยู่อ่ะ
อืม
เพราะว่าผมพวกเช็คชื่อเลยผมกับพี่โนผมยังงงๆอยู่เลย พยายามเช็คอยู่
อืมอืม
เช็คพี่มาตลอดเข้าใจป่ะหรอน
เนี่ยตัวละครลับไง
แต่สลีปก็ต้องมาอยู่กับน้องๆเยอะๆเนอะ เข้าใจป่ะ
อยู่นี่เราฟาร์มตั้งแต่เช้ายันตอนนี้เรายังไม่ได้หยุดพักเลยได้เงินมาตั้ง40,000ฟาร์มเป็น10 ชั่วโมง
อ่ะ
เท่าไหร่นะ
ได้ไปอยู่40,000อ่ะ
อ่ะ
โอ
ฟาร์มตั้งแต่6 โมง้เย็นอ่ะ ฟาร์มอัลปาก้าเนี่ย
ประมาณชั่วโมงละสองจุดอะเอ้ยชั่วโมง1.2 ชั่วโมงอะ
เดี๋ยวสู้ๆ เออนั่นแหละก็ เอาหน้าที่ไปก็เต็มที่รอนอย่าเพิ่งท้อถ้ามันแบบว่ามันไม่ดีหรือว่ายังไงบอกได้ตลอด อืม
ใช่
เหมือนเดิมมีอะไรช่วยเหลือกัน
ก็คือถ้าสมมติว่ามีเรื่องมีอะไรกันก็คือถ้าซ้อมไม่อยู่ก็คือผมตัดสินใจใช่ไหม
ขาดส่วนตรงไหนบอก ได้เลย
โอเค
ถือว่ายกหน้าที่ให้ละ
เอาเลยได้เวลา ฮีโร่
เฉิดเลย
ออกแล้ว
<laughs>
แล้วอันนี้ก็คือเธอไปทำกับ HYPER เป็นหลักใช่ไหม
ก็เหมือนเดิมก็ใช่ที่บอกรอนอะบอกรอนบอกน้องๆใน ทุกคนละว่า ไปมาหาสู่ งงไหมคำนี้
ก็แอบงง
ก็
มีแต่เราอะไรยังแน่ยังไม่รู้มั้ง
ไม่คือรู้ว่าไปมาหาสู่แต่ก็คือเธอจะไปทำที่นู่นเป็นหลักใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อืม ก็ดีแล้วแล้วก็ไปบอกเพื่อนๆตรงนู้นอะเผื่อใครงง
ก็เดี๋ยว จะมีตัวละครลับเดี๋ยว ก็นั่นแหละรอมันขึ้น25หรือว่าถ้าคนขาดยังไงก็ มีคนมาขอเข้าอยู่ลุงโฟกบอกว่า จากไหนวะ ที่พี่คุยตอนนั้นจาก SMD ป่ะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาเข้า
หืม
ฮะ
หรือเปล่า SMD ที่
ใครวะ
Downtown เซตใหม่ ก็เนี่ยอันนี้คือลุงโฟกบอกนะไม่รู้จริงหรือเปล่า อืม
แป๊บนึง
แล้วก็มีเพื่อนอ้อล้ออะไรอันนี้บอกถึงคนจะเข้านะคนจะขอเข้า รับไม่รับก็เดี๋ยวเลย
ไม่ตัวละครลับลุงโฟงคือเรานะ
ไม่ใช่ก็พูดไปพูดหมายถึงว่าคนขอเข้าอันนี้ก็พูดผิด
<laughs>
คนขอเข้า
อ๋อ
พูดผิดคนขอ
ก็เลยงงมีลับอีกเหรอวะ
คนขอเข้า ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า เออก็นั่นแหละรอดูน้องน้องสลีปอะไรเงี้ยน้องสลีปที่ว่าอะไรเงี้ยที่ลุงโฟกบอกอะเปรยๆไว้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะแล้วก็มีเพื่อนอ้อล้อมีเพื่อนใครอีกวะมีเพื่อนรอน ที่มาขอเข้าตรงนี้ เออแต่นี่แหละประมาณนี้ก็คัดคนลองดูว่า คนอ่ะเรื่องคนอ่ะรีบมองขาดอยู่แล้ว ก็มาปรึกษากันว่ายังไง
อืม
ใช่เดี๋ยวแต่ที่นี่ก็นั่นแหละเหมือนเดิม เอาไงอ๋อนี่ไง airdrop 4 ทุ่มอ๋อของแก๊ง4 ทุ่ม
ใช่มันก็คือหลักของประชาชนแหละที่จับกลุ่มห้ากันอ่ะ
อ่า
มันมาเวลาเดียวกัน แล้วเดี๋ยวมีรอลุงมาลุงจะมาตอนไหน
อืม
มีเรื่อง
เลย
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
งัดร้านอ่ะมีเรื่องงัดร้านด้วย
ทำไมอ่ะ
คุ้ม
เรื่อง อ๋อ
คุ้ม
เหรออืม
ไม่ต้องไป มันก็ขายยาขายยาก็ได้แหละแต่มันต้องแย่งจุดแต่งัดร้านมันก็ดีอ่ะ
เออแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวจะมีคือทาลีฟเนี่ยไม่ต้องเธอไม่ต้องถือของแล้วนะตอนเนี้ย
มันได้ร้านละ1,500
เธอรู้จักกะทิไหมได้คุยไหมได้คุยกับกะทิไหม
ไม่ถืออยู่แล้ว คุยอยู่นิดนึง
เออนั่นแหละก็จะมีกะทิ
แน่ดอก
Hey, wake up.
ที่ถือของเออกะทิถือของสโนเป็นคนเช็คชื่อ เออ รอนกับสลีปอยากทำหน้าที่อะไรก็ตามนั้นสลีปอาจจะทำหน้าที่คัดคนของรอนก็ กำหนดว่าจะเล่น story หรือไม่เล่นอยากทำอะไรก็คุมทุกอย่างอะไรเงี้ย ประมาณนี้ ใช่ มันง่ายง่ายอยู่แล้วรอนน่าจะรู้จักอยู่เพราะว่ารอนก็อยู่เซตวันไนท์มาคนเขาไม่ค่อยมีอีโก้กันอะทุกคนแบบฟัง
ใช่ใช่ใช่
เออฟังดีแต่การเล่นอาจจะ ไม่ค่อยดีนิดนึงแต่ฟังนะแต่ทุกคนฟังเหลือแค่ต้องจูน
ไงตรงข้ามกับที่นู่นอ่ะที่นี่มีแต่ตัวชุบอ่ะไม่มีตัวเล่นอ่ะ
ในหลายๆอย่าง ใช่ ใช่คือ อวยให้ได้อะอวยเราได้อะแบบให้น้องๆชุบเราอะไรเงี้ยเราก็เป็นตัวเล่นก็ได้อะไรเงี้ย
เออรอนไปละเอ้ยทุย บอสไปรับโค้ชยังซอไปรับโค้ชยัง
ยัง
ไปเลยไวเบสองชุดสองชุดนะ
เอาเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เอ้ยเอ้ยผมแนะนำไป warp เข้า airdrop แล้วก็ไป warp กลับตรงที่ center
โอเคไป
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง และสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ